ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิวเอ่อ texture pack หรือ mod นะครับ ไม่ใช้อันนั้นนะครับ ไม่ใช้อันนั้นนะครับผมจะมารีวิว mod นะครับ อุ้ม ก็จะเป็น mod แบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะ ก็จะเป็น mod อย่างนี้นะครับ เนี่ย ดัดแปลงมาจากหมา ก็เขียนว่าเป็นหมาเหมือนเดิมนะ เห็นไหม
แปลงมาเองครับ
แต่มันจะเป็นเพชร นะครับ นี่
ไม่กินของ หัว
ย้อมสีได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ดูเนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
แต่ถ้าอยู่กันเป็นฝูงระวังนะครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกิดการระเบิดแน่นอน นี่ ผสมพันธุ์ได้ด้วย ดูนะครับ เนี่ยมันขึ้นหัวใจตัวเนี้ย ดูนะครับ ดูครับดูครับ มอได้ลูกมาแล้ว นะครับ
หมด
น่ารักเชียว
แบงค์ครับ
หมดนี้เป็นง่าย
คุณแบงค์เป็น
หมดที่ผม
คนหนึ่งที่สะสมเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญ
ถือตกบาทคูณกันครับ
ผมผมจะไม่สอนลิงก์โหลดนะ
ด้วย ก็เลยให้ชื่อแบงค์เหรียญ ใช่ครับคุณพ่อตั้งชื่อให้ชื่อแบงค์
นะครับ
เพราะคุณพ่อเป็นคนชอบเรื่อง
ไม่ใช่อะ
คุณพ่อขายธนบัตรกับหลวงพ่อ
แล้ว
ตั้งแต่โบราณโบราณ
ผม
ก็บอกว่า
ดูเดี๋ยวผมทำ เอ็น พี ซี ใส่เกาะให้ ให้ดูครับ
โอเค นั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าคงจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว เทียบแน่นอนครับ
ความรู้
เอ็น พี ซีใส่เกาะ
ประมาณหนึ่งนะครับ โอเควันนี้จะพูดคุยกันคุณแบงค์นะฮะคุณแบงค์เป็นกรุงเทพนะ
วางไว้แบบนี้นะ แล้วก็วางไว้แบบนี้
อายุเท่าไหร่ครับ มีความเชี่ยวชาญทางด้านเหรียญมานานหรือยัง
นะครับ
ก็ผมตั้งแต่แปดขวบ
ถ้าถามว่าผมชื่ออะไร
เริ่มซื้อขายธนบัตรประมาณสิบ
ผมชื่อน้ำนะครับ
แสดงว่าสิบขวบนี่คุณรู้เรื่องเหรียญมามาก
รับทีวีครับ
เดี๋ยวนะฮะผมฟังไม่ผิดนะเหรียญบาทเนี่ยคุณใช้คำว่าซื้อขาย
นี่ครับ ตั้งไว้แบบนี้
สมัยก่อนอาจจะยังไม่ใช่เหรียญบาท
เปลี่ยนเลย แค่นี้ เอา
นี่ครับเราปิดไฟมาจากน้ำลงน้ำมันมาลงน้ำที่
เอาอย่างนี้
นะครับตั้งไว้
ทุกวันนี้
สามอัน
รู้เลยทุกวันนี้เหรียญ
ใส่ เอ็น พี ซี ไว้
แพงที่สุด เหรียญ
อันนี้
เป็นเหรียญอะไร
นี่
เหรียญ
นี่
ปีสอง
อันนี้
เหรียญนี้นะฮะคุณผู้ชม
พี่หนุ่มเคยเห็นไหมเหรียญ
จริงเหรอ ใช่ครับแต่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะฮะ คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราก็จะค่อยบอกว่าต่างกันตรงไหนนะครับคือเขาบอกว่า เหรียญเนี่ยนะฮะนี่นะครับเป็นเหรียญสองเหรียญที่มีลักษณะเหมือนกัน นะครับ เป็นรูป
นี่วางไว้เลย อย่างนี้นะ แล้วก็เอากระโดน
รู้สึก
ตั้งไว้
ต้องดูเป็นตราแผ่นดินนะคุณผู้ชม สองเหรียญนี้เหมือนกันเลยแต่มีเหรียญหนึ่ง เท่าไหร่ฮะเหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่ง ส่วนเหรียญนี้
กด
ที่ เป็นเหรียญ
ใส่เยอะ
ซึ่ง
ยังไม่หายอะ
ด้าน
ตีสามครั้งตายใช่ไหมครับเป็นพีซี ตอนนี้ ตีหลายครั้งก็จะตาย
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับของเหรียญที่
อืม
นะครับ
คุณจะ เออรู้ได้ไงว่าใส่กรอบครับ
จะดู
ก็ดูครับ
มีอะไร
ตี ดูตายยากมาก ยากครับ ตีกันไป
คือเอ่อ ด้านล่าง ไอเหรียญที่มีความสูง
ยากมากครับ
ได้นะ
ก็ แล้วผมก็ จะไปสอนลงกันเลย นะครับ
ถ้าเป็นเหรียญที่ราคาแพง
นี่คุณต้องโหลดเอ็มซัมซุงมานะ
ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะฮะเป็นตัวใหญ่
โหลดเอ็มซัมซุงมา
พอตัวใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะจะมีการ
โหลดเอ็มซัมซุงมานะครับ อย่าแหลกแหลก
แต่เหรียญที่มีราคาถูก
ของคุณจะเป็นดาวที่ยาวโหลดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมผมจะอยู่ในนี้ นี่ ให้ไปโหลดไฟล์ เออราชามังกรขาวมานะครับ
ที่สุดเนี่ยนะฮะ
จะเป็นอย่างนี้เลย
สูงขึ้นไป
เพิ่มเติมมาที่เติมแตกไฟล์ไปที่นะครับ เลือกเส้นทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดเกมนะครับ อันนี้ ให้เขียนอันนี้ก่อนเลยครับ R E S O U R C E แล้วก็ขีดแล้วก็ P A C K S
อันนี้คือเหรียญ
แล้วกดตัวนี้แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ แต่ยกเลิกไม่ต้องทำตามผมนะครับ
เหรียญนี้เมื่อก่อนเคยใช้
โอเค
หมุนเวียนนะครับใช้หมุนเวียน
ก็ จบคลิป
เหรียญนี้
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แตกต่างกันที่ด้านด้านหลัง